สบายดีจ้ะทุกคน ทุกคนมื้อนี้เนาะน้องออนกะนึ่งข้าวนึ่งโดยเตาแก๊สนะบ่ได้นึ่งคือแบบว่า อ่าเตาถ่านคือตอนนั้นเนาะนึ่งตอนนี้ก็ยังกำลังตื่นแล้วก็นึ่งข้าวตอนนี้สิสิข้าวนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็กวาดบ้านกวาดหยังเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้อยู่สองวันแล้วนะสองคืนแล้วทุกคนอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวน้องออนสิข้าวก่อนทุกคน จ๋า
อรอดกลับตีเท่าไหร่อ่ะ
ตีเท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะ
เห็นปูโซบอกว่าอรอดกลับสามโมงครึ่ง
ประมาณนี้แหละ ให้ลบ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 ให้ลูกเปิดตู้เย็น
อ่า
เย็นปะ ยัง น้ำแข็ง อ๋อ
นี่ดูนี่ดูนะ
ทุกคนนี่ก้อย
มองไม่เห็นเลย
อ้ายนึ่งไว้เนาะนี่เลยจ้า อ้ายนึ่งไว้เนื่องจากว่าจะให้น้องกินแต่บังเอิญนะเมื่อวานนี่บ่ได้อยู่เนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้กินซ้ำเนาะ แซ่บเลยเมื่อวานนี้ เอ๊ะเลยอีกครึ่งหนึ่งเด้ นะเขาลืมเบิ่งข้าวเย็น เอา
กี้
เฮ้ย <laughs> ซองอะไรจ๊ะ
แม่ เฮ
ลืมจกข้าวเย็นละเอ้ยช่วยช่วยนานแล้วยัง
ช่วยได้
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนั้นแล้วเย็นเขาเลย
หออูหูหูงอหู
อ
หออูหู
๋อ อืม
หู
อืม
หออูหูหูงอ หูงอ
ถูกต้อง เก่งนะเนี่ย
นี่คือออนจกข้าวเย็นเด้อจ้ะทุกคน เพราะว่า อ่า ลืมเอาใส่ตอนนึ่งข้าวเนาะก็เลยจกไว้เพราะว่าเอาไว้อุ่นนะยังหั้นนะก็คืออุ่นข้าวเย็นนั่นเองจ้ะทุกคนว่า <laughs> เอิ้นจกเนาะอยู่อันนี้คือออนบ่ได้อยู่บ้านเด้อันนี้คืออยู่ใต้เนาะจังหวัดพัทลุงร้านก็เต้นดอกแดกดอกแดกอยู่โอ้ยร้านก็กระดอกติดอ้าคือหยังนี่นะทุกคนติดขนาด <laughs> ไปไสก็ไปนำโอ้ยคือหยังนี่แต่ว่าเพิ่น
อืม จกข้าวเย็น
เพื่อพันเพื่อพันย้านหมู่เมือก่อนนะทุกคนหลานน้องออนก็ได้
แอช่วยเขาได้สละ
ย้านเมือก่อนย้านไปก่อน
แอช่วยเขาได้
<laughs> มีหลานมันก็ดีเด้ทุกคนหลานสาวพร้อม
อันนี้เหรอ
อืมไม่เอาแบบ ใส่เขานะเวลาเราเอาเขาออกมาจากขวดแล้วอะเอาจะมาใส่แล้วเราต้องเอาใส่กระติบเขาแบบนั้นปะ ใส่ใส่
ต้อง
ถาดก็ได้ใช่ไหม
ต้อง ตีตี เอ เอ เออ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 
แบบน้ำไปนี่แหละ สวยเข้า
ออกกำลังกาย
เอาเขาเย็นมาดูละ เอาเข้ามา มา เทมาเทใส่เลย เออ
วิ่ง วิ่ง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 
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่เขาละ
ก้อยอุ่นน้ำแดงก้อยอุ่นหรือวะ
หืม
อุ่นสำเร็จ
ย่างเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เป็นยังไง
อ่าข้าวเย็นลืมจกข้าวเย็น หน่วยนี้เดี๋ยวเสียไปล้าง
เออ
มาทุกคนมาช่วยเขา <laughs> แล้วน้องเบียร์เนาะ
ทำไมทำไมมันเหมือนแดดอยู่ข้างนอกเลยอะ
อ้าว
ตอนนี้มันยังยังตอนเช้าอยู่เลย
นี่ เรียบร้อยแล้วแค่ข้าวเย็นของเรา
นี่ผักของเรา
มีผักอะไรบ้าง
มีเยอะเลย มีเยอะเลย
ผักผักเอียงอะนะมะนาวใช่ไหม
ใช้มะนาวพริก
มะนาว พริก
ต้นหอม
จับนิ่งๆให้เขาดู พริกอันนี้พริกปลูกนานยังคะบอกเขาสิ ปลูกพร้อมกันกับต้นมะนาวใช่ไหม
ใช่
ดกมากกินตลอดปีตลอดนี่เลย
มีต้นมะขุงด้วย
เออมีต้นมะขูดมีต้นนั่นอีกต้นต้นผักขะแยงปะ นั่นนะต้นผักขะแยงที่พ่อปลูกนะ
ตรงนั้นมี มีในข้างในนี้ก็มี เพราะว่าพ่อพ่อไม่อยากให้ไก่กิน
<laughs> พ่อไม่อยากกิน อันนี้ต้นอะไร
ผักขะแยง
เออผักขะแยงผักขะแยงทำทำอะไร ผักขะแยงไว้แกงหน่อไม้ค่ะทุกคน
นี่
อุ่นข้าวเย็นแล้ว น้องอ้อนก็จะนึ่งอ่านอ่าอุ่นก้อยนะทุกคนอุ่นก้อยแล้วก็จะอุ่นแกงเห็ดปวกเนาะที่อ้ายแกงแต่ถ้าละกินนะตัวเองนั่น <laughs> มื้อเนื่องจากว่าไปข้างนอกเนาะก็เลยถ้าละกินอ้ายก็จงก้อยไว้ให้บักหลายมันทุกคน เดี๋ยวจะขูดมะพร้าวในอ่ะข้างๆบ้านนะเนาะทุกคน อ่าเอามะพร้าวลงมาแล้วก็ขูดอ่ะที่จริงเอาลงมาแล้วเนาะสิให้เขาไปขูดให้หน่วยละสองบาทเนาะขูดเองบ่ไหว <laughs> เพราะเขามีเครื่องขูดแป๊บเดียวได้เลยได้กินก้อยเลยทุกคน ที่จริงเนาะพี่นางบอกว่าให้อ่าหนึ่งไปกินตะ ในรถไฟนะทุกคนแต่เนื่องจากว่าน้องออนนะบ่เป็นหยังดอกหมู่เจ้านะเอาไปกินรถหลายคนนะมีสิมีทั้งพอพี่สะใภ้พี่ชายแล้วก็
อ่าหลานแล้วก็น้องชายเนาะห้าคนนะผู้เพิ่นทุกคนน้องออนนะคนเดียวเนาะก็เลยเออให้เพิ่นกินไปซะมีแกงเห็ดปวกนำนะทุกคน <laughs> อยากกินเนาะกินข้าวเช้ากินแกงเห็ดปวก แต่เดี๋ยวเฮ็ดหยังแล้วจังนอนก็จังล้างหน้าแปรงอ่าล้างหน้าอาบน้ำอาบในให้มันอันนั้นเนาะเดี๋ยวจังมากินข้าวนะทุกคน เสียงกบเขียดฮ้องทุกคน <laughs> จักกบจักคางคกแล้วนะบ่ฮู้คือกันน่ะ
นี่กาแฟผมกินบ่
ให้กินแต่เช้าแท้กาแฟบ่เฮ็ดหยัง
เอาไปจิ้มหนึ่งเตะผมเด้อ
ยืนอยู่กรุงเทพ พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนว่าสิวะ พ่อมารับน้องเบียร์สิ เรียบร้อย เขาเย็นแล้ว
เรียบร้อยมาใส่ แย่แล้ววะ
อืมเขาเย็นละลืมจกเขาเย็นเด้เวลาหนึ่ง ไปย่างดอกเอาไว้ทั้งถึงกินถึงเบิด โอเคเรียบร้อยแล้ว